มาเลย ตึมตึมมาหรือยังมาแล้วนะครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่าย เอ็ม วี อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อพญาแล อยู่ที่หนองปลาเท่านะครับ เพลงใหม่ของพี่ เต๋าภูศิลป์นะครับชื่อเพลงว่าฮักสาวชัยภูมิ ก็เลยได้ครูชินจังมาเนื่องจากเป็นคนชัยภูมิ หรือเปล่า สวัสดีครับ อ่ะครู
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับมาถ่าย เอ็ม วี ของพี่เต๋าภูศิลป์นะครับผลงานเพลงมักสาวรุ่นใหญ่นะครับก็แมน มักสาวชัยภูมิคือที่กัน
<laughs> มังโลลา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หนองปลาเท่านะครับจังหวัดชัยภูมิ หนองปลาเท่า ไม่ได้เตาบ่หลังครับ ใช่ ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ใช่อ๋อนี่ครับ
ครูชินจังเป็นคนชัยภูมิใช่ไหมอิลีครับ
แมนครับเป็นคนชัยภูมิครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ ได้มาถ่ายที่จังหวัดตัวเองก็เป็นการโปรโมทจังหวัดตัวเองด้วย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของ ช่วยอย่างหนึ่ง เปลี่ยนปีทาง
พี่นี่ครับมาเสียพันไปเลย
ทัศนคติ
ความสวยและความสลาด
บรรยากาศ ไซออนของหาวเบอร์ไหน
มือครับ แสงมันหลดลง
อุ้ยเสียงมันมืดครั้งนี้แท้
มันหลดลง
สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องฟองไฟสุขุมสุขคนนะครับเด้อ
มีในกับภาษา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์เออหน้าหน้าศาลเจ้าพ่อนะครับศาลเจ้าพ่ออนุสาวรีย์อยู่กลางเมืองนะครับอันนี้น้องปลาเถาปลาไม่ได้ตัวยังไงแล้วก็มีเต่าพร้อม
โอเคครับเดี๋ยวไปดู อุ้ยนี่แต่มันอยู่ใต้ท้องเตา
แม่นบอก
เออใต้ท้อง
เอาตะกี้มีห่มเด่นบอก
คนเดี๋ยวเพิ่นเห็นใต้ท้องเตานี่แหละ
เห็นบอก
อืม อันนี้ก็จะเป็นทีมถ่ายทำ
งานดู
นะครับ
บ่มีแล้วมันเอาไปปล่อยแล้ว
สาวชัยภูมิขึ้นชื่อเรื่องความสวยจ้า แม่นครับ หล่อจัง อือหือ นี่เต้าอยู่นี่ก็บอกแล้วดี
ก็มีตีแขก เห็นบอกว่ามีคนเอาไปปล่อยแล้ว
เหมือนศาลเจ้าพ่อเลยใช่ครับศาลเจ้าพ่อครับ
อันนี้เป็นโยมมันหรือบ่
ฮะ
เป็นโยมบ่
บอกเขาตั้งมาหนีแต่ไหน
มันบ่รู้สึกคือจะเมื่อก่อนอยู่ทั้งคน
มันอยู่
เนาะ นี่ก็รู้สึกคือเธอผลโยมมาผลโยมจังไหน
มันอยู่บ่ได้เขาตั้งไม่หนีแล้ว
แต่ว่าบ่เนี่ยนะมันใส่รถเข็นอยู่
อาจจะพาเป็นใส่ทอนสูงหรือเปล่า
บ่เมื่อก่อนคือข่อยมีความรู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นไหม
คือนี่แหละมันผิดไหมมันได้แปลกไหม
เห็นบ่
อืม
เนาะบ่ได้มา
จ้างมาจ้างเขาเอินแล้วเขาทายแล้ว
อันนี้ก็ไล่เห็นไหมพี่น้อง
แมนง่ายคักด้วยครับ
ไงสมหนาสมตาเดี๋ยวพอ
ห่อนแห้งมันนี่ห่อนแห้งอีหลี ต้องไปเบิ่งหมอลำบุญเดือนหก
รถเท่าไหร่หรอ
สี่
สี่ร้อย
อยากไปเบิ่ง หมอลำบุญเดือนห้าใช่ครับน่าจะช่วงเดือนพฤษภาหรือเปล่า
ที่เจ้าจ้างคันที่ดีเด้ รถแห่กะ
หลายขั้นอยู่ดิเบิดเบิดเมืองอ่ะ
รถแห่กะ บุญเรียนหกอ่ะบุญเรียนหกแห่ใบซีน่ะแต่ว่าว่าบุญบาปแต่ว่าเคยมาจักเถีย
อืม
จะมาจากของที่บ่เคยมาเขาเขาจะอยากมากเนาะ
แมนปีนี้อาจปีนี้อาจก็อาจจะได้มาหรือบ่ได้มาแบบงานหลายครับ
อยากมากอยู่ดิ
เอ็ม วี เพลงอะไรครับของของใครครับ
ของพี่เต๋าภูศิลป์นะครับค่ายแกรมมี่โกลด์ เราจะถ่ายซิงค์ก่อนนะครับก็คือจะถ่ายวันนี้ก็จะมี cover ด้วยมี cover พี่เต๋าด้วยแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี ด้วย เอ็ม วี ก็ เป็นพระเอก เอ็ม วี นะครับแต่ feel แบบ คล้ายๆคนรักแม่กลองอะแต่ว่าคนละเวอร์ชัน อันนี้เราอาจจะมาแบบเน้นลูกหนุ่มแบบ นุ่มแว่นใช่ปะ
นี่แม่น ครูอาจจะได้ลงไปเล่นน้ำกับปลา
มันมีอาจจะดูแบบช่วงหลังๆในพี่น้องพอตื่นมันขึ้นเนี่ยมันนอนบานบานมันมีแอร์เนาะแล้วมันก็ร้อนอากาศร้อนไรเนาะแต่ประมาณตีหนึ่งเกือบตีสอง ตื่นแต่เช้าประมาณตีห้า
แม่น
เพราะว่าต้องเดินทางมาเชียร์ภูมิหมอบ่ได้นอนในเมืองเนาะ
แม่น
ถ้าได้นอนในเมืองมันก็จะได้ตื่นสายได้อยู่
เพลงของพี่เต๋าภูศิลป์นะครับ
แม่นครับเพลงพี่เต๋าภูศิลป์นะครับผลงานเพลง ฮักสาวชัยภูมิ มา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 เที่ยวชัยภูมิ มาขอพรวอนเจ้าพ่อพญาเล
สรุปวันนี้ไม่มีงานครับผมคิวงานวันนี้ย้ายไปวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมครับครู
ใช่ครับผม พอมากเพลงพี่เต๋านะพอมาก แล้วก็ เพลงปกติจะมีแค่สามท่อนเลยพี่น้องก็คือท่อนเริ่มต้นท่อนกลางแล้วก็ท่อนฮุกแต่ก็สิวนมาเริ่มต้นกลางฮุกแบบสี่แต่เพลงพี่เต๋านี่ก็คือเจ็ดท่อนไม่ซ้ำกันสักท่อนเลย มันลองมาท่านในไทยอยู่ เจ็ดท่อนลองลองบ่ซ้ำกันสักท่อนเราก็มีท่อนล่ำมีท่อน ก่อนเตยมีก่อนโอ้หลาย
ลูกลูกดิกไปไหน อยู่ออฟฟิศนะครับทีมงานโตเกียวมิวสิกอยู่ออฟฟิศ
มันให้มากเลยล่ะเหนียว
ทีมงานถ่ายทำพร้อมแล้วนะครับ อุ้ยหี นี่กาแฟมาหอนแล้ววะ อ่ามันจะมากินไป
เดี๋ยวไม่ใจสั่งเลยไม่ใช่ครับ
เออ หา อ้าวปกติมันเยอะกว่านี้นะ เดินมาได้เดิมแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับเด้อ เอาเสียงหายเหรอ ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนให้เด้อ เดี๋ยวผมโอนให้ ถ่าย เอ็ม วี เพลงอยู่ที่ชัยภูมิครับเพลงของพี่เต๋าภูสินทร์ ฮักสาวชัยภูมิ เสียงครูชินจังไม่ได้ยิน โอเคครับเสียงได้ยินนึกว่านึกว่าเสียงหาย เอาเหรอครับ เอ้า ครูอย่างนี้นะ อันนี้พี่ช่างแต่งหน้านะครับที่แต่งหน้าคู่มือนี่ รอบบ่ครับ
เกาหลีมากใช่ไหมหน้า
อืม
เกาหลีได้หรอ
แมน
ตอนนี้ยื้อแล้วว่าไหว
เพลงอะไรวะฮักสาวชัยภูมิใช่ไหมชู เรื่องนี้นะครับ
คู่ไหนจะมีแต่เพลงเกี่ยวกับสาว
ผู้ก็อาจจะมกมุ่นนิดนึง
คู่ คู่กับสาวเถา
<laughs> มาสาวหลุนยัง
ภาษาพูด
<laughs>
โอ้
เอา
sorry
<laughs>
ไม่ได้
เขาจะได้แบบนี้วิหุ่นฟังหุ่น พี่เต๋าภูสินทร์ครับ แต่ครูมาถ่าย เอ็ม วี ให้นะครับ ให้พระเอก เอ็ม วี ผมบอกลงมาจากรถ
อันนี้ในเพจ
ใช่ครับเพจครู ไหนผมอะไรมั้ง
อันนั้นเอสเปรสโซ่ฟูชินจังลาเต้ฝั่งแดงใช่
ช่างแต่งหน้าหล่อมากวะสัน
สวัสดีครับ
เออ
ว่าก็สิจะไปแต่งหน้าเพราะว่ามาให้
แม่
สัก
เอาไปเบิ่งกันหน้ามากมากครับ
ก็ได้แต่งแต่งมาแล้ว
น้องปลาเถา
ยื้อแล้ว
ช่วงเช้าน่าจะอยู่ที่หนองบัวเท่าช่วงบ่ายน่าจะอยู่ที่วัดพระธาตุชัยภูมิ ตอนเช้าอยู่ที่หนองบัวเท่านะครับช่วงบ่ายจะอยู่ที่วัดพระธาตุชัยภูมิ
โหเราคนชัยภูมิพอดี
แม่นครับ นี่ผมอยู่ป่ะพี่ ไปไปอยู่คุณป่ะ
ถือไว้
อะไร เอาสิลงอะไรแล้ว
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุด ต้องรอพี่
ใช่ไหมครับ ถ่ายทำที่ไหนครับที่อยู่หนองปลาเถาครับ ผมก็คุณหนาวใช่ไหม โอ้
ทีระยะแบบ
โหเราไปตัดสินเราไปเราไปตัดสินออดิชั่นอยู่โตเกียวอยู่
แมน เขาเป็น บรมครูเฒ่า พี่มาพี่
<laughs> กูกินใจพระเอก เอ็ม วี ใช่ครับ
เอามอนิเตอร์วะ
แม่นห้ามงามเหรอ แอดมินใช่ปะแม่นครับ ของข้อมือใช่
เข้าลงยกลงข้างล่าง
อันนี้ก็อยู่ในอันเอ็มวีเมื่อวาน
มาเอ่อจะเก็บอันนี้ไว้ไม่มันบอกสารภาพว่ามัน ไม่ได้ไป อัดเต็มเองมาเดี๋ยวต้องเอาไปอัดเต็มเองก็เลยต้อง แสดงว่าน้องน้องเขาไม่คุ้มค่าก็เลยต้องเก็บ
ห่อนมากครับ ขาดตัวแต่บาทนอนนก <laughs>
ขนมปังคนละห่อ
นี่
จ่ายจ่ายจ่าย
โอเค
อันนี้ไม่ต้องเก็บเยอะก็ได้เพราะว่าเป็น cover ว่าจะได้ใช้ใน เอ็ม วี จริงก็
จะได้ใช้ไหมล่ะ
เอ็ม วี จริงก็จะได้ใช้ประมาณนี้แต่ว่าน้องก็เดินแล้วก็อมยิ้มแบบเหมือนคิดถึงคิดอะไรเฉย
หาทำทั้งวันครับ
feel อมยิ้มคิดถึงด้วยนะ ความถึงอม อมยิ้มคิดถึงแบบอบอุ่น เราจะถ่าย day สุดท้ายก่อนถ้าซิงเสร็จใช่ไหมถ่าย day สุดท้ายก่อนเขาจะได้เปลี่ยนเปลี่ยนทีเดียว น้องแต่จะแต่งชุดเรามาทำ
เอ็ม วี เพลงของพี่เต๋าภูศิลป์ครับเพลงใหม่ของเรา เพลงอะไรมา ฮักสาวชัยภูมิของพี่เต๋าภูศิลป์ <laughs> มาสิลงมันตะบามักสาวรุ่นใหญ่
จะกินหมูปิ้งหรือข้าวกล่อง
ฮักสาวรุ่นใหญ่ ฮักสาวชัยภูมิ
เอาลาซานญ่าหมู ผัดพริกขี้เมา
โอเคผมจะลงไลฟ์แล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ